สวัสดีครับ พี่ๆ น้าๆนักดำปลาทุกคนครับ มื้อนี้ก็ มาต่อ คลิปต่อไปครับ ห่างหายไปโดนครับผม เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่าง เทิงหมายมันก็ ช่วงนี้น้ำมันลดครับผม ก็เลย หาหม่องลงยากครับ แต่ว่ามื้อนี้อยากลองเบิ่งครับอากาศร้อนๆเลยก่อนหน้านี้ 2-3 มื้อนี่หนาว ทั้งฝนทั้งหนาวครับก็เลยบ่ได้ลง แต่ว่ามื้อนี้หมายหนาลงครับผมมื้อนี้ ไปครับผมไปลุ้นนำกันข้างล่างครับ เกือบไปแล้ว เกือบไม่โดน ตัวใหญ่มากครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ หนาว ลงไปข้างล่างหนาวครับ แต่ว่าหมองน้ำตื้นๆก็บ่หนาวปานใด มื้อนี้ลงเที่ยงครับ ขึ้นบ่าย 3 ลงตอนเที่ยงขึ้นบ่าย 3 สายบ่าย 3 ปีนะครับ ส่งผลงาน ส่งงานกับปลานิลไซส์ใหญ่ครับ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวแรกครับ อันนี้คือตัวแรกตัวน้อยๆ ใส่เผาแล้วนี่ ใส่นี่ แล้วก็ตัวใหญ่คือกันครับ ได้ทั้งเบิด 5 แต้มครับ โทษนะ โอ้ ตัวนี้น่าสิเป็นตัวก้อนขึ้นมานี่ครับ เนี่ยตัวก้อนที่จะขึ้นพอดีครับ ตัวนี้ก้อนจะขึ้นพอดี เกือบยิงบ่ทันมัน เห็นเงาๆ แป๊บหนึ่ง แจ๋วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังมาลุยกันอีกครับ น้ำใสๆ จังซี่ล่ะ เหมาะครับ น้ำก็ลงพอดี น้ำบ่ลึกครับ น้ำประมาณเมตร 2 เมตร ลึกสุดประมาณ คันหม่องลึกๆ อีหลีก็ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรครับ แต่ว่าหม่องปลามันอยู่อีหลีจะอยู่ประมาณแค่เมตร น้ำเมตรกว่าๆ นะครับ ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาลุยกันใหม่ครับ เก็บอุปกรณ์เมือบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ